สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea นะคะ วันนี้แอดมาสั้นๆนะคะ เพื่อจะมาแจ้งว่า ของ Mining นะคะที่เราขุด Pi Network กันอยู่นะคะ ตอนนี้ทางระบบเขาเปิดให้ ทำการแก้ไขชื่อนะคะสำหรับคนไหนที่ใส่ชื่อผิดหรือที่ยังกรอกไม่ถูกนะคะ เพื่อที่จะเตรียม KYC ก็คือการยืนยันตัวตนนะคะ ประมาณปลายปีประมาณเดือนหน้านะคะ ที่เขาจะเปิดให้เรายืนยันตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูวิธีการแก้ไขชื่อได้เลยค่ะ กดมาที่แอปของตัวเองที่ทุกคนได้ทำการ mining อยู่นะคะ โอเค อันนี้ แอดกดก่อน วิธีการเนี่ยค่ะ เห็นเขาโพสต์ไหมคะ อันนี้เขามีการ announce ก็คือการประกาศมาว่า name update นะคะ appeal นะคะ ก็คือทำการแก้ไขชื่อนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยจะทำให้ทำการแก้ไขชื่อภายใน 2 อาทิตย์นะคะ ภายใน 2 อาทิตย์นะ รีบดำเนินการแก้ไขนะคะ เพราะหลังจากนั้นแล้วทางระบบเขาจะปิดไม่ให้แก้ไขนะคะ เพื่อที่จะรอในการทำ KYC ในครั้งต่อไปนะคะ วิธีการแก้ไขเรามากดตรงนี้นะคะ 3 ขีดด้านบนนะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมาที่โปรไฟล์ คลิกค่ะ ทุกคนจะมีชื่อนะคะ จากนั้นกดมาตรงนี้ค่ะ setting นะ เห็นไหม มันจะมีคำว่า see how อยู่ นะคะ กดเข้าไปค่ะ มันจะมีชื่อนะคะ ที่ให้เรากรอกเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ นามสกุลภาษาอังกฤษนะ ในส่วนที่เป็นชื่อภาษาไทยเนี่ย ด้านล่าง อันนี้คือแอดแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่ม edit นะคะ กรอกชื่อให้ตรงตามบัตรประชาชนของตัวเองนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษหน้าบัตรทำยังไงก็กรอกอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่า คุณจะต้อง ทำการยืนยันตนด้วยบัตร ของตัวเองนะคะ จากนั้นเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่า มันจะเป็นคำพูดยาวๆค่ะ ตอนนี้คือแอดแก้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะคล้ายกับว่ามีคำว่า tap here อันนี้ก็คือถ้ามี middle name นะ ชื่อกลางให้กดตรงนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ มันจะต่อกันนี่แหละค่ะ มันจะเป็นคำว่า tap here อีกคำหนึ่งนะ ให้กดคำว่า tap here กดเข้าไปแล้วมันจะมีเด้ง ขึ้นมาแบบนี้ให้ your name in Thai นะคะ เราก็กรอกภาษาไทยเข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเขียนว่าเนี่ย your native language ก็คือภาษาไทย นะคะ จากนั้นให้เรากด save นะคะ อันนี้แอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะแอดจะไม่กดนะคะ ค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ รอให้verify นะคะ ให้เรารอให้ทำการKYC ประมาณเดือนหน้านะคะเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ verify ที่เป็นFacebook นะคะ number เบอร์โทรศัพท์เนี่ยถ้าเป็นแบบเติมเงินถึงจะ verify ได้นะคะ ถ้าเป็นรายเดือน verify ไม่ได้ วันนี้ง่ายๆนะคะ บอกวิธีการแก้ไขชื่อนะคะ ให้ตรงตามบัตรประชาชนนะคะ เพื่อรอที่จะทำการ KYC ในต่อไปนะคะ ยังไงอย่าลืมแก้ไขชื่อกันนะคะ แล้วก็ในครั้งหน้าถ้าเกิดว่า มีการแจ้งเรื่องของการ KYC มาแล้วเนี่ยแอดจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะค่ะ วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีคำถามท่านใดก็แปะไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบให้นะคะค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ